สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยค่ะ กลับมาพบกับช่องทาง YouTube ของน้องอ้อมนะคะ น้องอ้อมแต่งฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะน้องอ้อมได้มีรถนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมได้ดูกันอีกแล้วค่ะ ตัวข้างหลังของน้องอ้อมเองนะคะ เป็นรุ่น Next Gen Ranger นะคะ กระบะ 4 ประตูค่ะ เป็นรุ่นของ Sports นะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะคะ แรงม้านะคะให้อยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดนะคะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรกันเลยค่ะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 974,000 บาทค่ะ สีเทาดำตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าตัว Sports ตัวนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนนะคะ กระจังหน้านะคะ ขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ทรงสีดำแบบนี้นะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เป็นทรงแรปเตอร์ให้กับลูกค้าค่ะ มาพร้อมกับตัวฟอนต์นะคะ FORD นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ เข้ากับตัวสีตัวกรอบกระจังของเขานะคะ มาพร้อมกับไฟ LED แบบนี้นะคะ 3 จุดที่เป็นสีส้มให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งอย่างค่ะ จะเป็นตัวกันชนหน้านะคะ จะเป็นชุด Y นะคะ ชุด Y มันจะมี 2 สีนะคะ มันจะมีสีบรอนซ์เงินกับสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งกับอ้อมได้นะคะ ว่าจะสีไหน แต่คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ request มาเป็นสีดำทั้งชิ้นนะคะ ตัวนี้ชุด Y นะคะ การติดตั้งของเขานะคะ จะไม่ได้แกะกันชนหน้าของตัวรถออกนะคะ แต่จะเป็นการครอบเข้าไปนะคะ กับตัวรถเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนตัวนี้นะคะของลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของไฟกันหน่อยค่ะ ไฟตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ LED นะคะ มีไฟ Daylight Time วิ่งส่องกลางวันให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ อยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้านะคะ แบบนี้นะคะ สีดำด้านให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เรามาดูในด้านข้างกันหน่อยค่ะลูกค้า ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะคะ แบบเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เห็นไม่เห็นหมุดนะ เป็นสีดำด้านนะคะ จะเป็นชุดเดียวกับชุดหน้านะคะ มันจะเป็นครบเซตมาเลย เป็นชุดของ Y ชุด Y ของเขานะคะ ในส่วนตัวนี้นะคะ การติดตั้งนะคะ ก็กาวประสานยิงซิลิโคนแล้วก็ตามยึดน็อตตามรูน็อตตัวเดิมของ Ford นะคะ เรามาดูแม็กยางกันหน่อยค่ะ แม็กยางนะคะเป็นของเดิมนะคะ จะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ให้กับลูกค้าเราได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กลายก้านสีดำเงานะคะ แบบนี้เลยหล่อๆเท่ๆนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ยางตัวนี้ได้ลุยได้ทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ว่าจะทางเรียบหรือทางลูกรังเนาะซีรีส์ยางของเขานะคะ จะอยู่ที่ ในส่วนตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยาง 26565 R20 นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ เรามาดูด้านข้างกันหน่อยนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวรุ่น Sports ของเขานะคะ ก็โลโก้ของเขาจะเด่นชัดนะคะ เป็นสีกราไฟต์เป็นสีเดียวกับสีตัวรถเลยนะคะ กระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ กันศาสตร์ค่ะสีด้านนะคะ ของแท้จากศูนย์นะคะ เราติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยค่ะ มาพร้อมกับตัวเบ้ารองมือจับแบบนี้นะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้าประโยชน์การใช้งานของตัวเบ้ารองมือจับนะคะ เวลาปิดเปิดรถนะคะ เล็บเรานะคะจะไม่โดนกับตัวสีรถตัวนี้ด้วยนะคะ บันไดข้างค่ะมาจากโรงงานเลยค่ะขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะคะ สติกเกอร์กราฟิกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนที่มีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ประมาณ 30 แบบนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นแบบนี้มานะคะ เป็นลายกราฟิกนะคะ มาสาดด้านข้างนะคะ มาถึงข้างหลังนิดนึงนะคะ ในแบบนี้ ไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็จะเป็น roll bar เหล็กนะคะ roll bar เหล็กจะเป็นยี่ห้อของ Hamer นะคะ เป็นก้านยาวนะคะ แบบนี้หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขายาวนะคะคำว่าขายาวนะคะ ก็จะไปสุดนะคะ สุดของท้ายกระบะแบบนี้เลยหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟดวงที่ 3 ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันหน่อย ด้านท้ายค่ะ ก็จะเป็นโลโก้สัญลักษณ์ของเขาเลยเป็นรุ่น Sports นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ของตัวรถให้กับเขา มาพร้อมกับกันชนนะคะ กันชนท้ายนะคะ แบบเดิมนะคะก็จะเป็นพลาสติกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถสีกาไฟเนาะเราได้ทำการเปลี่ยนนะคะ หรือติดตั้งเสริมใหม่ให้กับลูกค้านะคะ เป็น Hamer ยี่ห้อ Hamer เหมือนกันนะคะ เซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ 4 จุดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟถอยหลังแบบนี้นะคะ LED 2 ดวงให้กับลูกค้า แล้วก็ห่วงลากจูงแบบนี้นะคะ ให้กับลูกค้าด้วย ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังนะคะมองหานะคะ กระบะ4ประตูรุ่น Sports นะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถโทรหาอ้อมได้นะคะ 062-3481061 นะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถจองออนไลน์กับอ้อมได้นะคะ เรามีบริการนะคะจัดไฟแนนซ์นะคะ ส่งไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของการส่งมอบรถนะคะ เราก็มีบริการส่งมอบรถให้กับลูกค้าด้วยค่ะ วันนี้นะคะอย่าขอจบเพียงรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเนาะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามในช่องกระดิ่งของอ้อมไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ